พี่น้องเอ้ยวิถีชาวบ้านขนานแท้เป็นละจังไหนไผอยากรู้ต้องดูโอลลี่วิถีไทย <laughs> มื้อนี้มากันที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเช้ามืดวันนี้ชาวบ้านมารวมตัวกันที่นี่เพื่อลงแขกวิทย์บ่อเก็บปลาสลิดซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลิตผลส่งออกของอำเภอบ้านแพ้วแต่ก่อนจะลงแรงก็ต้องหาอะไรลงท้องกันซะก่อนงานนี้บ่าวโจ้ขอซ่อนแลมป่วนบ้านงานสักหน่อย
อันนี้คือเราเตรียมไว้ตลอดเลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมีแกงจืด แล้วก็มีผัดกะเพรารวมมิตรใส่ปลาหมึก แล้วก็มีพะแนงค่ะ แล้วก็จะมี
ก็คือทุกคนก็จะก่อนทำงานก็จะมากินข้าวกันก่อน
ใช่ค่ะ
เลี้ยงฟรี
เลี้ยงฟรีค่ะ
ครับ
หนังละท้องตึงหนังตาก็หย่อน <laughs> บ่แมนพออิ่มกันแล้วก็ถึงเวลาร่วมมือร่วมใจกันแล้วจ้า
ขั้นตอนต่อจากนี้ไปคือการลงแขกเอาปลาขึ้นจากบ่อ
เรียกได้ว่านี่คือชาวบ้านที่อยู่ในละแวกของเรา
ครับเป็นการลงแขกโดยไม่ได้จ้างใครเลย
ปลาสลิดที่เราจะนำขึ้นไปขายในวันนี้ลุงระหัวเรือใหญ่ของกลุ่มคาดไว้ว่าน่าจะมีน้ำหนักประมาณ 20,000 กิโลกรัมปาทิเทอบักโมบักแตงซา เมื่อรหัสวิทน้ำหมุนมันก็จะดึงน้ำและปลาสลิดจากขาวังหรือของเล็กๆที่ชาวบ้านเขาขุดเพื่อต้อนปลาเอาไว้ขึ้นมาบนแคร่หรือตะแกรงเหล็กอยู่ๆเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น
ตอนนี้เหมือนมีปัญหาครับ
ปัญหานี่แหละปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า รหัส เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ไส้ขาด เดี๋ยวขอเวลาซ่อมกันหน่อยครับ
ระหว่างที่รอการเปลี่ยนไส้รหัสชุดใหม่อีกฟากฝั่งก็เตรียมการเพื่อรอการนำปลาสลิดขึ้นจากบ่อพัก
ตอนนี้ทีมงานเรากำลังทำอะไรอยู่ครับ
คือทำที่ไว้ขึ้นป่าช่างป่าตรงนี้
ครับ
ขึ้นรถเวลาขึ้นมาแล้วปลามันหล่นมาจะได้ไม่หล่นบ่อเขามันก็จะอยู่อย่างนี้
อ๋อมีการเตรียมงานให้รัดกุมครับ
ครับครับผม
อย่าให้ปลานั้นเล็ดลอดลงบ่อ
ครับผม
ได้เหมือนเดิม
ครับ
ครับ
ใช้วาเลเวลาไม่นานพระเอกของเราอย่างเจ้ารหัสวิทน้ำก็กลับมาทำงานได้ตามปกติพี่น้องครับเมื่อรหัสนำปลาสลิดขึ้นมายังแคร่แล้วก็จะมีชาวบ้านทำหน้าที่ฉีดน้ำว่าแต่ปลายังเปียกไม่พอหรือครับคุณลุง
สองคนที่ฉีดด้านหน้าเนี่ยคือเป็นการคัดกรองปลาเล็กและปลาใหญ่
ฉีดน้ำนี่แหละครับ
ครับ
มันคัดกรองได้เหรอพ่อ
คัดกรองระหว่างปลาเล็กกับปลาใหญ่สองคนหน้าเนี่ยคือฉีดไล่ปลาใหญ่ให้ลง สองคนหลังเนี่ยไล่ปลาเล็กให้ลงเพราะว่าตะแกรงเหล็กเนี่ยเราจะแบ่งช่องไว้ระหว่างปลาเล็กกับปลาใหญ่
ถึงบางอ้อการฉีดน้ำก็เพื่อคัดขนาดปลาสลิดนั่นเองปลาตัวใหญ่จะผ่านไปยังตะข่ายสีน้ำเงินส่วนตัวเล็กก็จะพลิกตัวหมุนหลุดลอดจากรูของแคร่ลงไปยังตะข่ายสีดำด้านล่างนั่นเองเป็นละตะมวนป่านนี้เห็นที่บ่าวโจ้บ่ลองบ่ได้แล้ว
อันนี้คือผมต้องฉีดให้มันไล่มันลงไปฝั่งหาคุณพี่ข้างล่างใช่ไหมครับ
ครับเจอตัวปลาเราก็ไล่ไปหาสองคนท้ายเลยครับ
อ๋อ อันนี้ยืมไปเล่นสงกรานต์ได้ไหมครับแรงดี
ใช้ได้ครับ
ดูมาตั้งนานพี่น้องรู้ไหมว่าปลาสลิดตัวผู้ตัวเมียมันต่างกันมองใด
ตัวนี้คือตัวเมียครับ
เราดูยังไงครับ
ลายนี้จะขาวท้องขาวจะไม่มี ขีด จะลายจะอ่อน ส่วนตัวนี้เขาเรียกลายเสือเป็นตัวผู้บ่อปลาเขาจะไม่นิยม มันเป็นปลาที่โตช้าไม่ค่อยโต
ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมกว่าจะเป็นปลาสลิดให้เราได้กินกันพอปลาสลิดเริ่มทยอยขึ้นจากบ่อเกือบหมดชาวบ้านส่วนหนึ่งก็จะทำการสร้างลูกหญ้าเพื่อกวาดปลาสลิดที่เหลือไปยังรหัสวิทน้ำ
นี่คือเขาเรียกว่าลูกหญ้า
ครับ
เขาเอาอะไรมาทำครับผู้ใหญ่
ก็พวกผักบุ้งต้นกล้วยนะฮะมันก็จะ ดันปลาไปก่อนดันปลาไปขึ้นรหัส
งานนี้ต้องมีคนถ่วงน้ำหนักบ่าวโจ้ก็ไม่ราช้อรอช้าอาสาเป็นตัวถ่วงเอง
เหมือนนางสงกรานต์ยังไงไม่รู้ เหมือนต้องมานั่งรถแห่ คุณผู้ชมครับมันได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปลามันกำลังดีดครับ
พอต้อนปลาใกล้รหัสชาวบ้านก็จะจับปลาที่ไม่ใช่ปลาสลิดออกซึ่งส่วนใหญ่ก็สิเป็นปลาคอใหญ่และด็อกเตอร์ฟิตนั่นเอง
โอ้ โห นอกจากปลาสลิดแล้วครับก็ยังมีปลาช่อนให้เราได้จับครับ
แต่ขั้นตอนยังไม่จบเพียงเท่านี้ ยังมีขั้นตอนที่สำคัญสุดๆรออยู่ นั่นก็คือการสุ่มปลา เพื่อที่จะขายให้พ่อค้าคนกลาง ซึ่งคนสุ่มก็จะเป็นตัวแทนจากเจ้าของบ่อ3คน มีทั้งผู้ชำนาญการและมือใหม่อย่างคุณพี่ท่านนี้
ถามความรู้สึกในการสุ่มครั้งแรกนะครับ อันนี้เราเป็นยังไงครับ เป็นตัวแทนในการสุ่มวันนี้
วัดดวงเอาไว้
กดดันไหม
ไม่กดดันพี่
ไม่กดดันเพราะมันมี3ตะกร้าใช่ไหม
สุ่มขึ้นมาแล้วพ่อค้าคนกลางเขาก็จะดูว่าปลาในตะกร้าที่สุ่มขึ้นมามีขนาดเอโคโอเคหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็จะให้ทำการสุ่มใหม่แต่ถ้าได้จะทำการประเมินราคาเป็นการไม่ได้เปรียบและเสียเปรียบของทั้งสองฝ่ายนั่นเองจ้า
เมื่อกี้สุ่มได้36ตัวเท่ากับว่า1โล 3.6 เท่ากับปลา36ตัวต่อ10โล
ต่อ10โล
แล้วเราก็มาตีเฉลี่ยว่า1โลมันเท่าไหร่ก็ 3.6
ก็จะเป็นกิโลในการขายสำหรับวันนี้
ถูกค่ะ
ตักได้เท่าไหร่
ใช่
20,000 กิโลก็ช่างก็จะคูณ3ก็จะคูณ 3.6 ไป
ใช่ถูกค่ะ
ก็จะเป็นราคาที่เจ้าของบ่อได้วันนี้
ถูกต้องค่ะ
หลังจากประเมินน้ำหนักกันแล้วก็จะคิดราคาต่อกิโลกรัมจากนั้นชาวบ้านที่มีหน้าที่ขนปลาขึ้นรถก็จะทำงานทันทีเอ้าหุยเล่หุย ส่วนละคุณพี่ท่านนี้จะคอยกำกับควบคุมและจดบันทึกการขึ้นปลาแต่ละตะกร้าเกินบอกคัดออกขาดบอกใส่เพิ่มงานนี้ต้องอาศัยทั้งความชำนาญและความรวดเร็วทางเจ้าของบ่อก็จดเหมือนกันได้จำนวนที่ตรงกันแบบเป๊ะโชะเดะ
ปลาเนี่ยมันได้จำนวนที่ว่าเราต้องการและที่ว่าเราสุ่มไว้มันได้จำนวนพอดีอ่ะ
โอเคดีใจแล้ววันนี้
ค่ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานโบกมือให้กล้องนี่
เล่นกล้อง
เคล็ดไม่ลับอีกอย่างที่จำเป็นเหลือเกินคือน้องสลิดของเราจะขาดน้ำแข็งไม่ได้เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของน้องไปจนถึงขั้นตอนการแปรรูปนั่นเอง มาทางที่จะไม่กินปลาสลิดก็กระไรกระไรอยู่แต่การกินครั้งนี้จะถือเป็นเซอร์เนจิก <laughs> signature เพราะเราจะทอดกันสดๆทั้งตัวแบบไม่ตัดหัวรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวชิมนะ
จ้ะเอามา
รสชาติเขาจะไม่คือจืดๆนะ
ครับ
จืดแต่
จืดอร่อย
จืดอร่อยมันคือมันปลาสดไง
ครับ มันจะไม่เหมือนปลานิลนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่คนละแบบกัน
คนละแบบกันนะครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้บ่าวโจ้สิพาไปดูขั้นตอนการแปรรูปปลาสลิดพี่น้องจะได้รู้กันว่าทำไม ปลาสลิดถึงต้องตัดหัว
พี่ครับที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่กลุ่มแปรรูปปลาสลิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาสลิดเกษตรพัฒนาค่ะ
โอ้ชื่อยาวเนาะวางได้ยังครับ
วางใจเหรอคะ
วางปลาสลิดนี่แหละครับ
เชิญค่ะ
พอได้ปลาแล้วเราต้องมาทำยังไงครับ
เดี๋ยวเราต้องมาขอดเกล็ดค่ะมาที่นี่ต้องทดลองขอดเกล็ดกับเราเลย
อ้าวโอเค เริ่มเลยครับ โทษทีคุณแม่โทษทีครับผมลืมบอกว่าจะไปทางนู้น
นอกจากการขอดเกล็ดปลาแบบดั้งเดิมแล้วทางกลุ่มก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยซึ่งเจ้าเครื่องนี้จะใช้เวลาเพียง 8-10 นาทีในการขอดเกล็ดเท่านั้นไตปอละต่อไปพี่น้องก็จะได้รู้แล้วล่ะครับว่าปลาสลิดทำไมถึงต้องตัดหัวออก
เราตัดหัวออกเพื่ออะไรครับ
ตัดหัวเพื่อจะทำความสะอาดช่องท้องค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาหัวไว้เนี่ยข้างในมันก็จะทำให้ปลามีความเสียหายได้เร็วขึ้นเพราะหัวกับไส้เขาอยู่ใกล้กันเอาไว้นานปลาก็คือจะมีกลิ่นค่ะ
ครับ
จากนั้นก็จะนำปลาสลิดที่ได้ไปล้างทำความสะอาดด้วยระบบน้ำแบบเวียนผ่าน
ระบบน้ำมันมีผลต่อความสะอาดค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำที่ค้างเนี่ยปลาเขาก็จะซึมน้ำที่ไม่ดีเข้าไปนะคะ
สำเร็จเสร็จสับเราก็จะนำปลาไปดองน้ำเกลือทะเลอีก3 วันถึงจะเอาขึ้นมาตากได้
ก็เกลือที่เราใช้จะเป็นเกลือของจังหวัดสมุทรสาครค่ะเป็นเกลือสมุทรที่ไม่ผ่านการฟอกสี
ซึ่งการตากก็จะนำไปตากในโรงตากพลังงานแสงจันทร์ <laughs> เขามีแต่พลังงานแสงอาทิตย์
การตากมีเทคนิคการตากอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะตากวางๆเลย
ตากพังเลยใช่ไหมครับ ตากที่นี่ใช่ไหมครับไม่ต้องไปถึงภาคเหนือใช่ไหมครับโอเคครับ
ไม่ต้องไปถึงตากใช่
สุดท้ายสุดปลาสลิดที่ตากแดดได้ที่แล้วก็จะถูกนำไปซีลในถุงสุญญากาศแล้วก็แช่แข็งไว้รอส่งลูกค้าจ้า สัปดาห์หน้าบ่าวโจ้จะพาไปโอลลี่วิถีไทยที่ไหนพลาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs>